បាញ់
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมอยู่ที่ช่องผ้าไหมสุรินทร์โดยไกด์แพทนะคะ เป็นการชมผ้าไหมพรีเมียมนะคะ สีธรรมชาติผืนนี้สองแสนแปดนะคะ
គេងបាទ
เพราะว่า คิดจากต้นทุนของการตั้งแต่เลี้ยงไหมใบหม่อนจนถึงการทอนะคะ
ណែ ប្រសព គាត់ មេតែ សមត្ថភាព បាទ
ฝีมือโดยท่านอาจารย์บันเทิงว่องไวปราชญ์เกี่ยวกับเรื่องผ้าไหมท่านเก่งตั้งแต่การทอการมัดหมี่การฟอกสีการย้อมคือท่านอาจารย์หมดเลยนะคะเพราะนี่คือเป็นลายโคมนะคะนี่ค่ะโคม
កំពុងបាញ់ កំពត់
ซึ่งตรงนี้จะเป็นโคมแล้วก็ ตรงนี้จะเป็นนี่ค่ะ สวยไหมคะ แล้วก็ ข้างล่างจะเป็นแบบนี้นะคะ หน้านาง ราคาสองแสนแปดไม่แพงเลยนะคะ สีธรรมชาติค่ะ แล้วก็ไปดูผืนต่อไปนะคะ ที่มาจับในงานสุดยอด นะคะไหมสุรินทร์สุดยอดไหมโลกค่ะ
Yeah.
สีธรรมชาติค่ะนี่ สีธรรมชาติ สีธรรมชาตินะคะ นี่จะเป็นเคมีนะคะ เดี๋ยวเรามาดู น้องๆจากโรงเรียนเมืองสุรินทร์ที่ น่ารักมากๆเลย วันนี้สัมภาษณ์อีกรอบหนึ่ง
My name is วรัญญู ประกอบกิจ
What is your nickname? Nickname nickname ชื่อเล่นชื่อเล่น
วเอย โอบอ้อม โอบอ้อม
โอบอ้อมอ่ะโอบอ้อมเรียนชั้นอะไรลูก ปออะไรคะ ปออะไร
สี่ทับเจ็ด
ปอสี่ โอเคอ่ะดูโอบอ้อมทำนะคะ โอบอ้อมกำลังทอไหม พื้นนะ แต่ว่าเป็นไหมเปลือกใช่ไหม ใช่ไหมคะ ไหมเปลือกไหม ใช่ไหมเปลือกไหมอ่า ไหมเปลือก นี่ค่ะ
តោះ ไปเนี่ยกลับ
เป็นการส่งเสริมสืบตำนานให้ผ้าไหมยังคงอยู่
เริ่มเอาห้องกลับ
นักเรียนโรงเรียนป สาม ถึงป หก โรงเรียนเมืองสุรินทร์มีทั้งหมด สิบหก กี่ทอจำได้หมดแล้ว <laughs> อ่า แล้วมาดูนะคะ กี่ทอนี้จะเป็นกี่ทอ เส้นเอ่อ ไหมไหมเส้นยืนจะเป็นเอ่อสีคลาไอ้สีคลั่งนะคะ เรามาดูคนที่ คนที่ทอเป็นเยาวชนอายุเพียง
ใช่แล้ว
สิบแปด ปีนะคะ ที่ทอได้สวย
อันนี้เขา
นะคะ นะคะฝีมือ เห็นไหมคะเนี่ยคนทอคนนี้นะคะ
อันนี้จะให้ គេបងប្អូន ខ្ញុំ ភ្លេចនេះគេយកទៅធ្វើ គេធ្វើកណាត់ ហើយយកធ្វើសូត្រ
อายุสิบแปด ปีนะคะ อาจารย์บันเทิงนะคะ แล้วมาดูทางโรงเรียนเมืองสุรินทร์อาจารย์กำลังทำอะไร
กวักไหมค่ะ
อันนี้ ชื่ออะไรครับเรียกว่าอะไร
<laughs>
บางไหม
กวักเพื่อเตรียมจะไปทำเส้นพุ่งค่ะ
อ๋ออันนี้เอาไปต้มแล้วก็เป็น สาวใหม่
นักเรียนนักเรียนนักเรียนทั้งหมดนี้ทอผ้าไหมเป็นหมดเลยใช่ไหมคะ สนุกไหมคะ
สนุกค่ะ
ไอเอา หก เอาเราไป ไป
ตื่นเต้นตื่น เล่นชอบตรงไหนคะ
ชอบที่มันแบบ
อันนี้
โอ้ไม่
มันทำแล้วมันรู้สึกว่าแบบ โล่งใจอะไรอย่างนี้ค่ะได้สมาธิ
สมาธิ อ่าแล้วทีนี้ก็สนุกใช่ไหมตื่นเต้นทำไมทำไมคนเยอะแยะ เด็กๆเขินนี่ค่ะ เด็กๆเป็นหมดเลยนะคะคุณครูจารุณีเป็นผู้ฝึกสอนนะคะ เป็นข้าราชการบำนาญนะคะ แล้วเรามาดูนี่นะคะ นะคะ ปีนี้มาไม่ทันขอเรียนเชิญคุณผู้ชมมาปีหน้าค่ะ สุดยอดไหมสุรินทร์นะคะ
นี่เอาไปไปทำอะไรต่อครับ
ไหมสุรินทร์สุดยอดไหมโลกนะคะ นี่ก็คือการมัดหมี่ที่ระดับชั้นครูเช่นเดียวกันนะคะ พี่ชายอาจารย์บันเทิงนะคะ
อ๋อเอาเอาไปซัก
ซึ่งตัวนี้กำลังกำลังมัดหมี่ลายโคมใช่ไหม
โคมใหญ่
โอ้โคมใหญ่
โคมโคม
โคมทมทมแปลว่าใหญ่
โคมโคม โคม
โกม
โคม
โคมหรือโกม
โคม
กอไก่
ภาษาเขมรนะโคม
อ๋อโกมโกมทมอ่ะอาจารย์ดูตรงไหน
ครับภาษาไทยครับโคมใหญ่
ชิมได้ไหมชิมได้ไหม
ครับ
อืมอร่อยอร่อยอร่อย
เป็นลายโคมใหญ่ครับผม ครับผมกำลังมัด กำลังมัดหมี่ครับ ขั้นตอนต่อไปก็จะเอาไปย้อมเหลืองครับ แล้วก็มาจับลายตรงกลาง เสร็จแล้วครับจะเหลือเหลือแต่จะถอดไปย้อมเหลืองก่อน แล้วก็จะเอามาจับลายอีกที
ย้อมเหลืองย้อมสี
ตัวนี้จะลงเคมีครับจะเป็นเคมี
ที่ลงเคมีสีเคมีเนาะ
ใช่ครับ ครับ
นี่ค่ะ เป็นทายาทอสูรนะคะ ตั้งแต่พี่ยันน้องนะลูกหลานเลยนะคะ ก็เป็นอาชีพไปแล้ว แล้วก็มีความสุขเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมเห็นแบบนี้นะคะเขามีการขีดขีดบรรทัดไว้แล้วนะคะ แล้วก็ชำนาญแล้วไม่ต้องดูกราฟแล้ว ใช่ไหมคะชำนาญแล้วนี่คือโอบเนาะ โอบค่ะโอบนี่ค่ะ สุดยอดไหมคะกว่าจะเป็นผ้าไหมหนึ่งผืนเหมาะสมแล้วนะคะ แล้วก็นี่คือการจัดเทศกาลนะคะ วันนี้เป็นวันสุดท้ายค่ะ เป็นวันสุดท้ายเราจะเจอนะคะ คนสุรินทร์สวมใส่ผ้าไหมมารับรางวัลมากมาย คนนี้ก็โด่งดังมากๆเลยค่ะ คุณนงรัก
สวย สวยมากๆวันนี้วันนี้สวยมากคุณแพทย์สวยเป็นพิเศษ
อ๋อไกด์แพทสวยมากเลยใช่ไหม แพท
ตั้งแต่เคยเห็นมา อพอเห็นไหมผ้าไหมนะพออยู่กับคนอ่ะ
ให้มันรู้ซะบ้างใช่ไหม
ไม่รู้สิมั่ง
ไม่รู้ว่าใครเป็นใคร
รอดจริงๆนะจริงๆนะจริงๆเลยอ่ะก็ว่า
แล้วหนูนะเวลาบวงสรวงไม่มีใครจำหนูได้เลย
เออ
หนูไปแต่งหน้าปรากฏว่าผู้สื่อข่าวเดินผ่านน้องแพทเลย
ไม่ ก็เห็นแต่คุณแพทย์บอก เราเห็นแต่ละครั้งก็มีแต่หน้าตาลักๆลักๆงานด่วน
เออ
งานเป็นหมื่นเป็นแสนวิ่งหาแต่เงินอ่ะ
ไม่ใช่ถ่ายทำคลิปอย่างเดียวแต่วันนี้มาทำงานเพื่อจังหวัดไง
แล้ววันนี้สวยมาก สวยสวย
ไปไปไปแมทชิ่งกับประเทศเมียนมา
โอเค
ให้ผ้าไหมนำนำส่งออกไปเออโอเคไหม
โอเค โอเคเยี่ยมเยี่ยมทางนี้จะเป็นผู้ผลิตอยู่เบื้องหลัง
โอเคเดี๋ยวเราจะเป็นพันธมิตรกัน
ใช่
เดี๋ยวเราจะ
ทางนี้จะขอเป็นผู้
เดี๋ยวเราจะคุยจนคุยจนสามารถส่งออกได้ทุกคนเป็นพันธมิตรของ
วัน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 นี้จะขอเป็นผู้อยู่เบื้องหลังจะอยู่กับบ้าน
ของบริษัท
ถักทอมัดย้อม
ได้ค่ะวันนี้สวยกันทุกคนเลยนะฮะหมุนรอบตัวหน่อยหมุนรอบตัวนี่ค่ะโฮลค่ะแล้วก็สุดยอดนี่ดู นะคะต้องบอกว่าอาจารย์นงรักเป็น
ลงยาวค่ะ
เป็นงานเอ้า
สวยจนเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนเสียง
ไม่คุณย่าคุณยายบอกว่าเวลาฟังการแพทย์บรรยายเวลาการแพทย์พูดผิดมันตลก
ตลกใช่
เพราะฉะนั้นอย่าพูดถูก
ไม่จะได้รู้ว่าคนที่ฟังมาสนใจ
ใช่แล้วค่ะ
ว่าพูดผิดหรือพูดถูกถูกไหม
อย่าพูดถูกบ่อยเดี๋ยวไม่ตลก
ผ้านี้น่ะมันเป็นผ้า มันเป็นผ้าชิ้นเล็กที่เราพอที่จะให้คนที่มีกำลังทรัพย์น้อย สามารถหยิบยื่นอย่างน้อยมีผ้าไหมในตัวใช่ไหมคะถ้าผืนประมาณนี้มันผืนสี่ห้าพันผืนนี้ห้าหกเจ็ดร้อย
ให้แต่ต้องได้
แต่ต้องได้เพราะงั้นเราจะทำทุกประเภทค่ะ
ค่ะขอบคุณนะคะ ค่ะวันนี้ทางพาณิชย์กับจังหวัดสุรินทร์จัดงานเป็นยังไงบ้างคะงานไหม
เยี่ยมค่ะเยี่ยมเราเรา
เราในฐานะคนดูแลเรื่องไหมมาทั้งชีวิตบอกว่าสุดยอดเนาะ
คือคือมันก็ขยับขึ้นมาเรื่อยๆจากที่ผ้าไม่เคยมีใครรู้จักค่ะ
ให้คนบ้านเราเห็น เดี๋ยวดูแป๊บนึงให้คนบ้านเราเห็นใช่ไหมว่าว่างานนี้เห็นคนบ้านเราเห็นบ้างเนาะ
ถูกต้อง เห็นคนบ้านเราก็ได้เห็นอย่างน้อยให้เห็นคุณค่าว่าคนที่ตั้งใจที่จะช่วยพวกเรา ข้างล่าง เขาตั้งใจจริงเพราะงั้นคนผลิตน่ะก็ควรจะมองให้เห็นค่าตัวเอง แล้วช่วยกันทำและส่งต่อ
ค่ะวันนี้ขอบคุณนะคะค่ะเดี๋ยวแกแพท
นะคะ ค่ะ
พาชมบรรยากาศนะคะวันนี้วันสุดท้ายนะคะ <laughs> นี่ค่ะผ้าไหมสุรินทร์สวยทอยกดอกเม็ดพริกไทยนะคะ ไหนคะ เอาได้รับรางวัลอะไรคะรางวัลอะไรคะ รางวัลอะไรคะ อ๋อได้รับรางวัลเป็นคนดีศรีเมืองช้างโอเคยินดีด้วยนะคะ นี่ใส่ผ้าไหมสุรินทร์นะคะ จากจอมพระ ทำงานก่อนค่ะเดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าผ้าไหมในงาน ไหมสุรินทร์สุดยอดไหมโลกเนี่ยนี่นะคะ สวยงามขนาดไหน นะคะไม่ต้องไปถึงเมืองทองธานีค่ะสุรินทร์จัดได้ครั้งแรกแล้วก็จะเป็นครั้งต่อๆไปนะ เห็นนะคะ อ่าตอนนี้ฝนตกแล้วใช่ไหมคะ นี่นะคะเรามาดูค่ะ กว่าจะเป็นผ้าไหมหนึ่งผืน นี่ค่ะสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดสุรินทร์ค่ะ เสียงฝนตกใช่ไหมคะเนี่ย อ่า ก็จะมีเวทีกลางนะคะมีเวทีกลางแล้วก็มีผ้าไหมทั้งหมด สิบเจ็ด อำเภอกระแพทได้แต่ทำคลิปไว้แล้วนะคะเดี๋ยวคุณผู้ชมจะได้ดูในช่องนะคะเดี๋ยวเรามาดูผ้าไหมที่อยู่ในแต่ละร้านค้าให้คุณผู้ชมได้ช้อปปิ้งนะคะ ทางเอ่อ YouTube นอกนั้นก็จะมี อ๋อนี่ไงมาแล้วฝนตกจริงๆเลยตกจริงๆแล้วหลังจากรอหลายวัน ตกแล้ว อ่ะเรามาดูหน่อยก่อนเนี่ยใส่สโลงไหมนะใส่สโลงไหมสวยมากๆดุกดิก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 แง่ นี่ค่ะ ผ้าไหมสุรินทร์ค่ะ นี่จะเป็นผ้าไหมจากอำเภอลำดวนสวัสดีค่ะ ว่าสวยทั้ง นี่นะคะตอนนี้ฝนตกแล้วค่ะ นี่ค่ะโฮบันเตือดค่ะ นะคุณผู้ชมดูได้ วันนี้สวยเพราะว่าไปไปแมทชิ่งกับเมียนมาค่ะ ทำงานให้จังหวัดค่ะ ทำงานให้กับฝ่ายบริหาร เขาขอความช่วยเหลือค่ะ ก็นี่คือไอ้ที่ลำบวงสรวงอ่ะเสื้อนี้ค่ะลำบวงสรวงนะ อ่า ป้าอยู่ที่ลำดวนแต่ว่าตลาดนัดผ้าไหมวันเสาร์เราก็เจอกันได้เพราะว่ามีหมวดงานไหมแล้วก็เจอกันทุกวันเสาร์นะคะวันนี้สวยมากเลยไหนขอดูชุดหน่อยสิไหนขอดูชุดหน่อย นี่สวยจังเลยนี่หมุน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  นี่ทางนู้นก็หล่อด้วยนะเสื้ออะไรเอ่ย ไหนมา present ให้คุณผู้ชมดูหน่อยว่าวันนี้พ่อค้าแม่ค้าใส่ผ้าไหมเลยตัวนี้เป็นลายอะไร อู้อันปลอมสีนี้ไม่ค่อยเห็นเลย อันปลอมกันนิว เก๋มากเลยนี่นะคะ นี่สวยมากเห็นไหมผ้าไหมสุรินทร์โดดเด่นเป็นสง่าฝนตกแล้วค่ะคุณผู้ชมเพราะว่ารอมาหลายวันแล้วค่ะเขารอให้พวกเราจัดงานเสร็จก่อนค่ะ นี่นะไม่รั่วค่ะไม่รั่ว นี่นะคะสวยไหมคะ ร้านนี้คุณคงจะได้เจอที่ตลาดนัดผ้าไหมวันเสาร์ค่ะไม่ต้องเสียใจใกล้แพทมาให้ชมคลิปนี้ย้อนหลังอุ้ยแล้วจะซื้อได้จังไหนซื้อได้ค่ะ ทักมาแคปหน้าจอมานี่คือเป็นทอยกดอกเพชรพริกไทยแล้วก็เขียนทองเป็นนกยูงลำแพนนะคะ ผ้าตะกอแล้วก็นี่จะเป็นพญานาคทอยกดอกลูกแก้วแล้วก็เขียนทอง นี่ค่ะ นี่นะคะไกด์แพทพาชมนะคะเพราะว่า จะไม่ได้จะไม่ได้ขี้เยอะเนื่องจากว่าเป็นช่วงที่นักท่องเที่ยวมาเดินด้วย นี่ค่ะแล้วก็เป็นพี่ต้อมพี่ต้อมสวัสดีค่ะ ไลฟ์สดหรือว่าแอบเทปคะ โอเคเราไลฟ์สดแล้วมันไม่ชัดน่ะ อืม นี่นะคะ
ร้อยหนึ่งไป
โอ้ตรงนี้ตรงนี้คนเยอะแยะเลยแสดงว่าขายดีโอ้ยคุณต่อไหนหันมาหน่อยชิ เอ๊ เอาแล้วยัง เอาตัวนี้เอาเลยค่ะพี่นำหนุน
สองตัวไปเลยค่ะสองตัวไปเลย
มัน ผืนตัวนี้ด้วยใช่ไหมตัวนี้ด้วยใช่ไหม อ่า แล้ววันนี้คุณต่อใส่อะไรมาพี่ดูหน่อยข้างใน แมว อ๋อกะมามาเหมาใช่ไหม นี่คุณต่อต้องเอาอันนี้ไปด้วยเนี่ยนี่ตัวนี้เนี่ยเนี่ย นี่นี่คุณต่อต้องเอาอันนี้ไปด้วยเนี่ย นี่ นี่ค่ะร้านนี้จากสำโรงทาบนะคะ สวยมากนะคะ คุณต่อเจ้าของเต่าสเรนนะคะ กุนเชียงห้าดาวนะคะทายาทกุนเชียงห้าดาว นี่ค่ะ นี่คลิปที่หนึ่งของวันนี้นะคะที่พาชมบรรยากาศวันที่เก้าเดือนเก้า สองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ดวันนี้วันนี้อ่ะใส่โชว์หน่อยแล้ว อ่ะใส่โชว์ใส่โชว์ ตีนิวตีนิวตีนิวย้อมมะเกลือนะคะย้อมมะเกลือแล้วก็อ่ะนุ่งสดเลยค่ะอ่ะ อ่าเป็นผ้าแซลนะคะแล้วก็มีเชิงตีนเอ่อเอ่อต่อประโบเป็นเอ่อ เหมือนอะไรนะต่อโบอะไรนะเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูก่อน ต่อประโบก็คือต่อตีนสิ้นนะคะ สวยมากสีธรรมชาตินะคะ นี่นุ่งแบบนี้เลยธรรมดาหมุนรอบตัวหมุนรอบตัว สวย อ่ารัดนุ่งอย่างนี้เลยเนาะ ได้ค่ะได้ได้เก่งสวยมากค่ะ คนสูงร้อยหกสิบนี่ทำอะไรก็สวยไปหมดเลยเนาะ ร้อยหกสิบสี่นะคะ ตัวนี้ผืนนี้เท่าไหร่
ผืนนี้หกพันห้า
หกพันห้าค่ะเหมาะสมแล้วค่ะเพราะว่าก็จะย้อมมะเกลือได้คุณผู้ชมแล้วก็ปักแซลด้วย
เกลือแบบว่า
ย้อมยากมากหลายรอบค่ะ
สีดำ
ค่ะ โอเคสวยมากค่ะ
น้ำหนักลุย
น้ำหนักลุยแต่ว่าไม่ไม่สีไม่ตกเนาะแต่สีไม่ตกเนาะ
ไม่ตกแน่นอน
โอเคค่ะ ยี่สิบปีแล้วเนาะแล้วก็มาดูนี่ค่ะ เอ่อปักอะไรนะเสื้อแซลบอก เสื้อแซลใช่ไหม นี่เสื้อแซลค่ะนี่เสื้อแซลนะคะ นี่ค่ะตอนนี้ฝนตกนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวชมกันในคลิปที่สองนะคะเพราะว่าไม่อยากให้ชมยาวนะคะสำหรับบรรยากาศของสุดยอดไหมเอ่อเดี๋ยวนะ ไหมสุรินทร์สุดยอดไหมโลกค่ะเดี๋ยวแค่นี้กดไลค์กดแชร์นะคะชมกันในคลิปต่อไปค่ะ